ร้องได้ช่วยกันเด้อ เสียงนกกงหัวจุกมันริก จอกกุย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 จอกจอกเล็กกุเล็กที่แกวก เสียงแดกอยากเป็นเจ้าของถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียงอยู่น้ำชายคอ เมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องชาติพร้อมบายใจ เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกกุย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 จอกจอกเล็กเล็กติแกวก ยังแพ้เสียงร้องสดใส ได้ฟังทุกวัน นั่งฟันทำพลือให้ได้ จะยืมกรงต่อของใครลิกได้เสียงใหญ่ถูกใจผมแม่น อยู่กับแฟนถึงรักกันแน่นแค่ไหนถ้าไปแข้งนอกวันใด ผมหยุดจะไม่จูบแช่ เบรกอารมณ์บายปล่อยให้แฟนบุญอ่อนแอนผมยอมไปยืนตากแดดคอยหน้ากอดแกดวันอื่นก็ได้ เสียงนกกรงหัวจุกเงียบแพ็ก จอกกิ๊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 กจอกจอกเล็กเล็กติ๊กแกก เสียงจอกเกือบรางเงียบไป ต้องได้ใครโชว์ไม่รู้ใครต่อเอาไป เสียได้นกลงเสียงใสเสียงยาวเสียงใหญ่สำนวนเดียวริกจัง ไอ้พวกนกกระจิบข้างหลังนี่ นกของหัวจุกหมอตู้ ไหนขอแลไข่นกหน่อยที่ <laughs>
ยกเลยยกเลย
อยู่กับแฟนถึงรักกันแน่นแค่ไหนแต่ไปแข้งนอกวันใด ผมหยุดจะไม่จูบแช่ เบรกอารมณ์ไว้คอยให้แฟนบุญอ่อนแอผมยอมไปยืนตากแดดคอยหน้ากอดแกดวันอื่นก็ได้ เสียงนกกงหัวจุกเงียบแพ็ก จอกกิ๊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 กจอกจอกเล็กเล็กติ๊กแกวก เสียงใจกำลังเงียบไป ต้องได้ใครโชว์ไม่รู้ใครต่อเอาไป เสียได้นกลงเสียงใสเสียงยาวเสียงใหญ่สำนวนเดียวได้จัง ขอบพระคุณเครื่องดื่มด้วยนะ สำหรับเสียงเจ้าเจ้าของนกกรงหัวจุก เสียงนกกงหัวจุกมันริก
เนี่ย
จอกกุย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 จอกจอกเล็กเล็กแกวก
โหอะไรเนี่ย
อะไรนะ
มันมีงี้ด้วยเหรอ
มีมี
อ๋อมีด้วย
เขาไม่ใช้เขาไม่ใช้ปีกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้
อ๋ออ่ะ
นกเขาเอวดี
อ๋อครับครับครับ
แหมไอ้สัตว์เสลดออกเยอะเลย
เอาไหมเอาไหม
อะไรนะ อันนี้มันนกเขา เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
อ้าว
จอกกุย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 จอกจอกเล็กเล็ก
สรุปแล้วมันเป็นยังไงกันเพลงเนี่ยถูกไหม
ถูกแล้ว
เอาถูกแล้วเหรอ
เออบางคนงงว่าไอเสียงจุกจิกจุกจิกนี่มันเป็นเสียงอะไร
ทำไมฮะ
ที่จริงมันเป็นเสียงของนกกรงหัวจุกของชาวภาคใต้เขา
อ๋อเป็นคนใต้เหรอ
เป็นคนใต้มันเป็นคนใต้
อ๋อคุยได้คุยได้ไหมคุยได้
เออ คุยได้คุยได้เป็นคนใต้ปกติมีใครมีคนแถวนี้มีคนใต้บ้างไหมคนใต้ส่งเสียงหน่อย
อ่าทักทายเป็นภาษาใต้ด้วย
ทักทายเป็นภาษาใต้เหรอ
ครับ
เหยียดแม่หัวดอ
อ่าไม่ใช่แล้ว
<laughs> ขอบคุณครับช่วงนี้
<laughs>